คือหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมคือคือซุดอะซุดมากเลยแล้วหมอก็บอกว่าให้เราไปนั่งรอรอเพื่อที่จะเรียกญาติเข้ามาสวัสดีค่ะชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะชื่อเล่นชื่อน้องแหมอายุ25ปีเป็นมะเร็งเต้านมตอนแรกเลยที่เจอค่ะว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมก็คือนอนดูทีวีปกปติแล้วทีนี้ค่ะคาไปเจอก่อน ซึ่งตอนนั้นเราเราก็มองว่ามันมันไม่ได้เป็นอะไรอาจจะเป็นแค่ซีดเช้ชามาก็เลยไปหาหมอตอนนั้นหมอได้นัดแล้วก็คำหมอบอกว่าประมาณไม่ถึงเซนค่ะอ่าแล้วทีนี้เขาก็นัดอีกประมาณ2อาทิตย์อะคะ่ะนัดไปคําเหมือนเดิมเลยก็คือตอนนั้นประมาณ3เซนค่ะคือ2อาทิตย์อะคะ่ะแล้วพอกลับมาประมาณ3วันคือรู้สึกว่าปวดนมมากแล้วด้วยเราต้องขับรถไปทํางานด้วยเราต้องพยุงนมตัวเองอะคะ่ะ ขับรถไปทํางานแบบนี้เลยขับรถได้แค่มือเดียวคือมันปวดมากอะค่ะปวดแบบปวดทนไม่ไหวเลยอะค่ะคือต้องกินยาแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ประมาณ3วันนะคะก็ะเลยไปหาหมอคือไปหาก่อนนัดเลยก่อนที่หมอจะนัดพอไปหาหมอหมอก็ได้สาวซาวตอนนั้นนะคะก้อนประมาณ4เซนคือภายในสามตยนอะคะ่ะคือมันโตวไวมากแล้วก็ปวดมากด้วยเช่นกันหมอก็เลยได้นัดผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเลยผ่าตัดตอนนั้นก็คือประมาณ4เซนกว่า คือก้อนแรกอะค่ะสีเซนกว่าหมอนัดฟังผลตอนนั้นเป็นแค่กึ่งมะเร็งค่ะเรารู้สึกว่ามันผิดปกติผิดปกติตรงแผลที่เราผ่าตัดมาครั้งแรกอะค่ะเราก็ได้ไปหาหมออีกหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นไตหรือเปล่าที่เราผ่าตัดมาถ้าเป็นความสบายใจของเราคือเราขอซาวแล้วก็ขอทาเมมโมแกมพอถึงวันที่ซาวอะค่ะกับทาเมมโมเกมมันเป็นอะไรที่เราแบบซูดมากอะค่ะตกใจมากเลยคือจะ ทำเมโมแกรมไม่เท่าไหร่เพราะเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่ามันกี่ก้อนพอซาวเท่านั้นนะคะผลออกมาคือ1ิบกว่าก้อนคือจากตอนแรกอะค่ะที่ก้อนเดียวมันมันกลายมาเป็น10กว่าก้อนหมอก็ได้นัดนอนโรงพยาบาลคือนัดผ่าตัดก้อนออกอะค่ะแล้วก็ตรวจให้ชัดเจนว่าเป็นก้อนเนื้อดีหรือว่าเนื้อหลายพอถึงวันนัดค่ะคือหมอบอกว่าเราเป็นมเร็งเต้านมคือคือชุดอะชุดมากเลยแล้วหมอก็บอกว่าให้เรา ไปนั่งรอรอเพื่อที่จะเรียกญาติเข้ามาวางแผนการรักษาค่ะหมอก็ได้คุยกับญาติว่าในเคสเนี้ยคือมันมันไม่สามารถที่จะผ่าตัดผ่าตัดทีละก้อนได้แล้วอะคือมันจะต้องผ่าตัดออกทั้งเต้านมเลยซึ่งตอนนั้นนะคะเราก็คิดว่าจะทำอะไรก็ทำเลย คือเราเราเรา,เรากลัวตายเราไม่อยากตายมากกว่าหมอก็ได้นะัดผ่าตัดผ่าตัดออกทั้งเต้าเลยอะค่ะพอผ่าตัดได้ประมาณ3วันก็ยังนอนอยู่โรงพยบาบาลคือวันที่4ี่ะค่ะออกแล้วมีพี่อะค่ะอยู่คนหนึ่งเขาได้มาแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสารสกัดจากอนุราองเกสรดอกไม้ค่ะซึ่งตอนนั้นเขาแนะนําให้เราทานเราก็ายังไม่มั่นใจค่ะเราไปดูเซิร์ชดูใน Google ทั้งดูในเฟซดูทุกอย่างอะค่ะศึกษา ดูทั้งเคสดูทั้งรีวิวดูทุกอย่างเลยก็เลยได้เปิดใจทานคือทานไป3วันแรกอะค่ะเราสามารถลุกมาเดินได้จากที่เราผ่าตัดแล้วเราลุกไม่ได้เลยคือต้องนอนติดเตียงไปเลยก็รู้สึกเฮ้ยมันมันก็โอเคนะแต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่พอหนึ่งอาทิตย์อะค่ะหมอนัดโฟล่ w ที่จะดูแผลหมอก็ได้ถามว่าเฮ้ยแหม่มเราไม่เจอกันนานหรือเปล่าแหม่มก็เลยบอกว่าเพิ่งอาทิตย์เดียวเองนะคะหมอ หมอบอกว่าทําไมแผลมันแห้งไวขนาดนี้ปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบเนี้ยแผลมันจะไม่แห้งไวแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบช่วยเหลือตัวเองได้ขนาดนี้นะคะ่ะคือมันจะต้องมีหนองหรือว่ามีอะไระคะ่ะที่แผลเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาแล้วพอทานไปอีกสองอาทิตย์หมอนัดอีกนัดเพื่อที่จะดูแผลอีกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์าตยจากตอนแรกะคะ่ะเราจะต้องตัดไหมหเดือนกว่า,วาถึงจะตัดได้ะคะ่ะ เป็นสามอาทิตย์คือตัดก่อนเลยเราไม่ต้องรอถึงวันนัดที่เราจะต้องผ่าตัดไหมเราได้ตัดก่อนเลยคือมันเป็นอะไรที่เรามั่นใจมากๆเลยอะค่ะมันดีแล้วอะค่ะที่เราเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือมันทําให้เรากลับมายิ้มได้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้อะค่ะควบคุมเรื่องอาหารการกินแล้วก็พยายามแบบอยู่กับคนเยอะๆไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้ชีวิตแบบปกติเลยก็คือหัวเราะยิ้ม พยายามไม่เครียดไม่ให้ตัวเองเครียดะคะเพราะคิดว่าถ้าตัวเองเครียดะคะคือมันจะส่งผลต่อสุขภาพของเราต่อให้วันนี้หรือว่าวันต่อๆไปนะคะหมอจะบอกว่าเราหายแล้วแล้วปลอดภัยแล้วเราก็ยังจะทานเหมือนเดิมอะคะ่ะคืออยากจะบอกหรือฝากกับผู้ป่วยอะคะ่ะอยากให้ได้ลองเปิดใจเพราะว่าวันนี้คือคุณเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วจากวันนั้นนะคะหมอนัดทุกเดือน ตอนนี้6เดือนนัดครั้งค่ะคือตอนนี้ค่ะถ้าให้ให้คะแนนกับสุขภาพของตัวเองตอนนี้เลยนะคะคือเต็มร้อยค่ะเต็มร้อยมากๆเลยเพราะใช้ชีวิตได้ปกติและเราก็ไม่ได้คิดว่าเราป่วยและเพื่อนนะคะก็ไม่ได้รู้ว่าเราป่วย